ก็ถ้าพูดในเชิงทฤษฎีเนาะ สื่อมีอิทธิพลอยู่แล้ว มีอิทธิพลที่สามารถเปลี่ยนดำเป็นขาวได้เลย เขาเห็นการตีกัน การทะเลาะกันการใช้คำหยาบ อย่างในโลกออนไลน์ใช้คำหยาบคอมเมนต์กัน พอในโลกความจริงก็จะใช้คำแบบเดียวกันกับที่พิมพ์ มาใช้ในการพูดมากขึ้นมากขึ้น จนแบบโรงเรียนก็ไม่ต้องสอนละเรื่องคำสุภาพ เพราะว่าคุยกับครูคุยสุภาพพอคุยกับเพื่อน มันพูดคำที่มันจริงๆไม่ต้องพูดก็ได้ครับ จากคำว่าเธอ คำว่าอะไรที่มันเป็นคำที่เป็นกันเองมันเริ่มเป็นกูมึงแล้วก็มีคำหยาบที่แบบไม่ต้องมีก็ได้เป็นคำสบถซึ่งไม่ต้องมีก็ได้แต่ถามว่าเห็นจากไหนก็ตามสื่อต่างๆรอบตัวไงเขาใช้กันจนจนกลายเป็นคำธรรมดา เคยเห็นดาราไหมครับ นักแสดงนักร้อง ก็เป็นต้นแบบ จริงๆพูดธรรมดาก็ได้ แต่พอไปอยู่ในในสื่อต่างๆโดยเฉพาะสื่อออนไลน์ซึ่งแทบจะไม่มีลิมิต ก็พูดคำที่แบบ นักแสดงบางคนนักร้องบางคนที่เรามองว่าเป็นคนน่ารัก ที่เราเชียร์มาตลอดอย่างเงี้ย โอ้โหแต่ละคำที่ออกมาเวลาพูดกับเพื่อนแล้วออกมาในสื่อออนไลน์ ความน่ารัก ตรงนั้นหรือความที่รู้สึกที่ว่าเขาเขาเคยควบคุมตัวเองได้กลับควบคุมไม่ได้อะ อืมมันก็มันก็เสียความรู้สึกบางอย่างเหมือนกันว่าเราเคยรู้สึกว่า น้องคนนี้เป็นน้องที่น่ารักของเราอย่างเงี้ยมันกลายเป็นใครก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้จัก แต่น่าจะเป็นตัวจริงของเขานะครับก็แล้วแต่ที่เขาจะเลือกแต่มันมีผลแน่ๆเนาะทีนี้ เวลาที่เด็กได้เห็นสิ่งที่ผ่านสื่อมาโดยไม่มีการกลั่นกรอง คุณจะขึ้น ขึ้นสิบแปดบวกยี่สิบบวกหรือต้องให้ผู้ปกครองเตือน มันเตือนไม่ทันนะครับ มันก็ขึ้นมาอย่างนั้นนะ เราถามเลยรถคันนี้แปะสติกเกอร์รถคันนี้สีชมพูแต่รถเป็นสีดำอ่ะ ยังไงมันก็เป็นสีดำอะครับคนแปะก็รู้ว่าเป็นสีดำ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณคุณทำสื่อ ตัวคุณเองรับผิดชอบกับทุกอย่างที่ออกไปเพียงพอหรือเปล่า เราบอกว่าทำสื่อให้ผู้ใหญ่แน่ใจหรือเปล่าว่ามันไม่มันไม่ไปผ่านตาเด็ก คือผมเองอะไม่อยากไปว่าเพราะผมรู้สึกว่าผมก็ทำในส่วนผมถ้าผมทำสื่อเด็กผมก็พยายามควบคุมในส่วนของสื่อเด็กของผมเนี่ยให้มันปลอดภัยแต่ว่า คนทำมันก็ท้อนะ รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันไม่มีประโยชน์ เพราะว่า แค่ แค่คลิกแค่แค่เลื่อนนะครับก็ไปเจอสื่อที่ใช้อีกแบบหนึ่งแล้วใช้ภาษาอีกแบบหนึ่งแล้วแล้วเด็กก็ไปดู สิ่งที่เราพยายามทำมันก็อืมงั้นเราก็ไม่ต้องทำดีกว่าไม่มีประโยชน์ คือคำว่าสื่อปลอดภัยสำหรับผมเนาะ เอ่อเวลาที่เรา ดูสื่อนั้นแล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุด ไม่ทำให้เรา รู้สึกแย่ลง ไม่ให้เรารู้สึก เกิดความเข้าใจผิดในเรื่องบางเรื่อง เกิดความเข้าใจผิดในเรื่องบางเรื่อง เช่นเขาบอกว่า เอ่อ อย่างผมดูสื่อบางที่เขาบอกว่าโอ้มันคำพูดมาอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องกับสำหรับเด็กนะครับ อืม อ่ะเราเป็นตัวตัวเองได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่า เรามีสิทธิ์ในชีวิตเราเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมว่าถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราไปละเมิด สิทธิ์คนอื่น ไปทำให้คนอื่นรู้สึกไม่สบายใจมันก็คงไม่ได้น่ารัก อย่างเช่นเรามีบ้านอยู่ติดกันหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่นั่งเรียนหนังสืออยู่ด้วยกัน ฉันมีสิทธิ์ในตัวของฉันฉันก็ร้องเพลงฉันก็ฟังเพลงฉันก็ส่งเสียงดังในขณะที่เพื่อนกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ ติดกัน เราใช้สิทธิ์เราเต็มที่แต่เราก็ทำให้เขารำคาญได้ ก็แค่เราใช้สิทธิ์ตัวเองเต็มที่แต่เราถอยมาอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมเช่นเดินห่างออกไปอยู่ในกาลเทศะ ที่เหมาะสม ไม่รำคาญเขาแต่เราใช้สิทธิ์ได้เต็มที่มันจะดีกว่าไหมนึกภาพออกมาเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะเพราะฉะนั้น มันก็ต้องคิดนิดนึงว่าเอ่อ เวลาเราเสพสื่อสื่อได้ได้บอกสิ่งนี้กับเราหรือเปล่า ถ้าบอกแค่ส่วนเดียวไม่ครบถ้วน มันอาจจะไม่ได้ปลอดภัยสักเท่าไหร่ นึกภาพออกไหมครับและถ้าเบี้ยวไปเรื่อยๆเบี้ยวไปมากๆ ก็เละเทะ อืม หรืออย่างอ่ะฉันอายุครบสิบสี่ สิบห้าฉันมีแฟนได้แล้ว มีแฟนหรือมีเพื่อนมีเพื่อนก่อนดีไหม มีแฟนอ่ะถ้าบอกว่ามีแฟนได้ จะต้องมีอะไรกันหรือเปล่า ในวัยที่ยังเด็กมากๆบางคนบอกว่า ในสมัยก่อนในร้อยปีสองร้อยปีที่แล้วเขามีลูกตั้งแต่อายุสิบสี่ สิบห้าแล้ว เป็นเรื่องปกติมันปกติจริงหรือเปล่า อืมสื่อที่ที่บอกว่าเป็นเรื่องปกติ มันอาจจะไม่ปกตินะสำหรับยุคนี้ เพราะว่าคุณยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้ ยังดูแลตัวเองไม่ได้เกิดปัญหาเองก็จะจะลำบากไหมอะไรแบบนี้ครับ โอเคในแง่ของเรื่องช่วงอายุ ของผู้ชมนะครับ จริงๆแล้วในการทำสื่อเนี่ยถ้าอยากจะตอบโจทย์ของกลุ่มเป้าหมายที่เหมาะสมเนี่ยการที่เราทำสื่อที่เหมาะกับอายุ มันดียกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเด็กเล็กๆเนี่ยนะครับอย่างเด็กปฐมวัยเนี่ยเขาก็จะมีความต้องการในเรื่องที่เขาควรจะรู้ในบางเรื่องบางเรื่องมา มาก่อนวัยไม่ดี รู้ก่อนวัยไม่ดีเพราะไม่ใช่สิ่งที่เขาจำเป็นต้องรู้นึกภาพออกไหมครับเด็กประถมก็จะมีบางเรื่องที่ควรรู้และบางเรื่องที่ยังไม่ถึงวัยที่ต้องรู้ มันคือตามลำดับขั้นตอนของพัฒนาการ ในแต่ละมันมีพัฒนาการสี่ด้านเนอะ ร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญาบางเรื่องไม่จำเป็นนะครับอืมเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถ กำหนดเนื้อหาแบบนั้นได้ก็ดีแต่เวลาที่เราทำงานจริงๆอย่างผมทำเว็บไซต์นิทานนำบุญเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าทำให้เด็ก เป็นเด็กประถมนะในการใช้งานในการเข้ามาอ่าน แต่เวลาทำเว็บไซต์จริงๆปรากฏว่า เจ้าเว็บไซต์เนี่ยคนที่ใช้งานจริง กลับเป็นพ่อแม่ แปลกไหมครับ พ่อแม่เป็นคนเลือก เป็นคน search ค้นหารวมทั้งอาจจะมีวัยรุ่นด้วยซ้ำเป็นคนค้นหาเจ้านิทานเหล่านี้ไปใช้งาน พ่อแม่ค้นหาไปใช้เพื่ออ่านกับลูก ซึ่งลูกก็มีทั้งแบบเล็กมากๆนะครับกับเด็กวัยประถม มันก็เป็นสองชั้นนะส่วนกลุ่มที่ไม่ได้คิดแต่ว่ามีก็คือเป็นกลุ่มของวัยรุ่นที่ว่าเอานิทานเนี่ยไปอ่านให้แฟนฟังตอนก่อนนอน อืมคือโดยหลักการเราควรทำสื่อที่มันเหมาะสมกับช่วงวัยแต่เวลาการเลือกใช้งาน เรากำหนดไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าสื่อนั้นเนี่ย มีคุณค่าในตัวของมัน คนที่เลือกใช้นี่แหละ จะเป็นผู้พิจารณาแล้วก็หยิบไปใช้เองตามประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากสื่อนั้นๆ ถ้าพูดถึงเว็บไซต์นิทานนำบุญเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นมาโดยความไม่ตั้งใจ ตอนแรกเนี่ยตัวผมเองย้อนกลับไปประมาณสัก หกเจ็ด ปีผมอะตั้งใจว่าอยากจะไปเป็นอาจารย์ที่ต่างจังหวัดเพราะว่าอายุผมก็เยอะขึ้น อยากจะแบบเออไปตั้งหลักต่างจังหวัดใช้ชีวิตเรียบง่ายแล้วก็ ทำประโยชน์เท่าที่ตัวเองมีนะก็คือเอาความรู้ที่ตัวเองมีเนี่ยไปถ่ายทอดให้เด็ก ในมหาวิทยาลัยนะครับทีนี้ตอนนั้นผมมีวุฒิแค่ปริญญาตรี ผมก็เลยต้องพยายาม มีวุฒิปริญญาโทให้ได้ตามตามเงื่อนไขก็เลยไปลงเรียนปริญญาโทแต่ว่าตอนแรกลงผิดนะครับไปลงผมจบวารสารธรรมศาสตร์ไปลงเรียนด้านการศึกษาปฐมวัยแต่ถ้าอยากเป็นอาจารย์จะต้องมีวุฒิตรงกันทั้งตรีและโท นะพอพอเรียนปฐมวัยไปสัก ปีกว่า <laughs> ถึงได้รู้ ก็เลยต้องมาเรียนปริญญาโทอีกที่หนึ่งนะครับในด้านนิเทศศาสตร์ดิจิทัลเพื่อให้มันเป็นวุฒิคู่กันทีนี้ในการเรียนเนี่ยเขามีวิชาหนึ่งที่สอนให้เราทำเว็บไซต์ ผมก็แบบไม่มีความรู้เรื่องเรื่องคอมพิวเตอร์สักเท่าไหร่นะครับสื่อออนไลน์นี่พูดได้เลยว่า เอ่อ น้อยมากๆน้อยจริงๆนะครับ ก็เลยแบบเขาสอนว่าให้เราทำเว็บไซต์เป็นฐานก่อน เป็นจุดเริ่มต้นของการทำสื่อออนไลน์ ก็ทดลองทำเว็บไซต์แบบงูงูปลาปลาทำไม่เป็นเขียนคอนเทนต์ก็เขียนไม่เป็น แต่เรามีนิทานที่เราแต่งไว้ตอนทำงานก่อนหน้านี้นะครับ เอ่อมีนิทานอยู่ประมาณสี่ร้อยเรื่องก็เลยอ่ะทดลองทำเว็บไซต์นิทานนำบุญ พอมาเริ่มทำเว็บไซต์พอเริ่มจะจับทางได้เล็กน้อยแต่ยังไม่เก่งนะครับ ในการเรียนก็ต้องเรียนวิชาอื่นไปเรื่อยๆก็เลยพักมันไว้ไม่ได้ทำต่อ พอเรียนจบ ได้วุฒิปริญญาโทมา ก็เตรียมตัวสมัครงานระหว่างรอ ผมก็คิดว่าความรู้ปริญญาตรีปริญญาโทอาจจะยังไม่พอ เราต้องมีประสบการณ์จริง ในการทำสื่อออนไลน์ที่สำเร็จเพื่อที่จะเอาไปสอนเด็กได้ ไม่งั้นอายเด็ก อายนักศึกษา ก็เลยทดลองทำก็เลยเอาคอนเทนต์ใส่เข้าไปในเว็บไซต์มากขึ้นมากขึ้น ปรากฏว่าในตอนต้นเนี่ยมีคนเข้ามาดูประมาณวันละสิบคน ยอดวิวไม่เกินหลักสิบครับ อาจจะมีห้าสิบก็ดีใจมาก เกือบร้อยเป็นเจ็ดสิบดีใจมาก ก็พยายามทำทำคอนเทนต์หารูปทำยังไงต้องถ่ายรูปต้องคือเรากลัวเรื่องลิขสิทธิ์มากนะครับ ก็ทำให้เป็นเพื่อนก็แนะนำว่ามันมีเว็บไซต์ฟรีนะครับ ชื่อ Pixabay เอารูปมาใช้ได้ก็แหม เอาเนื้อหานิทานเรามาลง เอารูปมาแปะ ตกแต่งภาพเป็นก็ค่อยๆฝึกไปทีละนิดทีละหน่อย รูปก็สวยขึ้นแต่ว่าหารูปยากเหลือเกิน การทำเว็บไซต์กับการทำคอนเทนต์ใส่ลงไป มันก็ไปแบบช้ามาก คนจากหลักสิบประมาณสิบคนต่อวันก็เป็นยี่สิบดีใจ ภูมิใจนะครับ มีคนเพิ่มขึ้น ต่อมาเพื่อนก็เอาเอ่อตัวเลขหลังบ้านของเขาว่าเขาทำเว็บไซต์ท่องเที่ยวนะครับ ให้ผมดูหู้เว็บไซต์ของเขามีคนเข้าวันละเป็นพัน ไอ้ของเราเจ็ดสิบเราดีใจเราภูมิใจแต่ของเขาเป็นพันน่ะ เราคิดในใจว่า เราสามารถทำเว็บไซต์ให้คนเข้ามาเป็นพันได้เลยเหรอ ผมไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ คือความรู้ผมน้อยขนาดนั้นน่ะ <laughs> นะ แล้วก็ดีใจกับเรื่องที่มันไม่ต้องดีใจก็ได้อะพอเราเราได้รู้ตรงนั้นปุ๊บ คือต้องบอกก่อนว่าเพื่อนวัยเดียวกับผมไม่มีใครทำเรื่องพวกนี้นะครับ ทุกคนแก่หมดแล้วนะ เป็นยุคอนาล็อกหมดแล้ว ผมเป็นแบบพยายามจะทำแบบที่เด็กเขาทำกันในยุคนี้ พอเราเห็นตัวเลขตัวนั้นไม่ได้แล้ว เราต้องพัฒนาตัว ถ้าอยากเป็นอาจารย์ต้องพัฒนาตัว จะทำยังไงล่ะ ก็เลยไปเรียนคอร์สออนไลน์ ก็ซื้อคอร์สออนไลน์มานั่งเรียน ซื้อ สี่พัน นั่งแบบศึกษาเลยครับ เขาทำ เอส อี โอ ยังไง เขาพัฒนาเว็บไซต์ยังไง เอาความรู้ตรงนั้นมาลองทำ มาลองฝึกใช้แอปตกแต่งภาพ ทำปก ทำ เอส อี โอ ภายในเว็บไซต์ตัวเอง ภายนอกเว็บไซต์นะครับ ทำตามที่เขาบอก ทีละ step พอมันเริ่มลงตัวขึ้น เริ่มลงตัวขึ้น ปรากฏว่าจากที่มีคนเข้าหลักสิบขึ้นมาเป็นหลักร้อย ร้อยก็ดีใจแล้ว เป็นหลักห้าร้อย จากนั้นในเวลาไม่กี่วันนะครับ พอการทำ เอส อี โอ คือการทำให้ Google เนี่ย เวลาคน search หาคำว่านิทานเนี่ย มันจะเจอ keyword บางคำที่เราใส่ลงไปในการเขียนคอนเทนต์เรา แล้วจะ search มาเจอเว็บไซต์นิทานนำบุญ จากยอดร้อยเป็นห้าร้อยแล้วพุ่งมาเป็นพัน มาเป็น สามพัน จนกระทั่งยอดวิวต่อวันมาเป็นหลักเกือบเกือบหมื่น ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ปัจจุบันประมาณหมื่นนะครับ คือ คือมันขึ้นอย่างต่อเนื่องอะจนมาแตะที่ใกล้ๆกับหมื่น ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคพอละ ไม่ต้องไปทำ เอส อี โอ เพิ่ม ไม่ต้องไปแชร์อะไรเพิ่ม คือตอนนี้ ในเว็บไซต์ผมผมไม่ได้ไปไปไปแชร์อยู่ใน Twitter ไม่ได้ไปแชร์ลงใน Instagram หรือว่าในช่องทางอื่น ก็จะมีแค่เพจ ใน Facebook นะครับกับในในเว็บไซต์เท่านั้น ที่เป็น WordPress แต่ว่าผมไม่ได้ทำในช่องทางอื่นเพราะว่าผมมองว่าตัวเลขขนาดนี้ ผมพอใจ แต่ว่าไปพัฒนาก็คือใส่คอนเทนต์มากขึ้นใส่นิทานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสัปดาห์ละสองเรื่องสามเรื่องไปเรื่อยๆ พอทำไปเรื่อยๆเนี่ย จนกระทั่งคนเริ่มติดตาม ก็ลองไปพูดคุยในในตัวเพจ ในเว็บไซต์มันพูดคุยสื่อสารกันได้ได้น้อยนะครับ พอไปพูดคุยกันในเพจก็พบว่า มีแฟนๆที่เขาติดตามจริงๆแล้วได้ใช้งานคือตอนแรกผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนติดตาม พอมี feedback เขาบอกว่าขอบคุณมากที่ทำเว็บไซต์นี้ ทำให้เขากับลูกๆเนี่ยมีนิทานที่ไม่ซ้ำกับที่เคยเห็น ไม่ซ้ำกับผู้นิทานอีสปนิทานอมตะทั้งหลายนะครับนิทานให้อ่านเพิ่มเติม เขาได้ใช้ช่วงเวลากลางคืนก่อนนอนอยู่กับลูก อ่านนิทานนินำบุญเนี่ยให้ลูกฟังทุกๆคืน ผมก็ว่ามีแบบนี้ด้วยเหรอ บางคนเป็นคุณแม่บางคนเป็นคุณพ่อ บางคนเล่าสลับกัน บางคนเล่าถึงขนาดที่ว่าลูกชอบนิทานเรื่องไหน ซึ่งเป็นนิทานที่ผมไม่เคยรู้รู้สึกรู้มาก่อนว่าเด็กจะชอบนิทานเรื่องนี้ บอกชอบมากรักมากให้เล่าซ้ำๆทุกคืนก็มีนะครับบางคน นั่งทำการบ้านอยู่ก็บอกคุณแม่ว่า เราจะไปฟังนิทานนำบุญกันได้หรือยังเงี้ย คุณแม่ก็บอกงั้นรีบทำการบ้านให้เสร็จ แล้วอาบน้ำจะได้ขึ้นไปฟังนิทานด้วยกันซึ่งสิ่งนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้าในยุคผมก็คือแบบว่าดูการ์ตูนทีวีอย่างเงี้ยครับอืมพอเราเรารู้สึกว่านิทานนำบุญมันมีพลังขนาดนี้ มันก็ทำให้เกิดกำลังใจและอยากทำไปเรื่อยๆ คุณแม่บางคนถึงขั้นแบบทักมาปรึกษาหารือเกี่ยวกับลูก อาจจะเป็นเรื่องพัฒนาการลูกอาจจะเป็นเรื่องแบบลูกเจอปัญหาแบบนี้จะแก้ยังไงดี หรือให้แนะนำหนังสือที่เหมาะสมกับลูกเนี้ยครับก็จะมีเป็นความไว้ไว้วางใจกันพูดคุยซึ่งเรื่องพวกนี้ปกติผมจะไม่ค่อยเล่าในเพจหรือว่าในเว็บไซต์ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวก็คือคุยแนะนำแบบ เหมือนเป็นเพื่อนกันนะครับเพราะผมก็รักเด็กๆรักลูกๆของเขาเหมือนกับ เหมือนกับเราเป็นญาติกันอย่างเงี้ยครับ นี่คือเป้าหมายชีวิตก็คือว่าผมอะมีความสุขที่จะทำให้เด็กมีความสุข ทำเพื่อให้อย่าทำเพื่อเราจะได้ยอดไลค์ อย่าทำเพื่อเราจะต้องได้เงิน พอลืมเรื่องเงินเรื่องสิ่งที่จะได้แต่ทำเพื่อให้ มันจบเลยนะครับงานสำหรับเด็กสำหรับผมนะ มันควรจะ สะอาด ไม่ได้พูดถึงเรื่องความดีความชั่วอย่างเดียวนะครับหมายความว่ามันไม่ควรจะสอดไส้อะไรลงไปที่ไม่เหมาะกับเด็กครับ อืม ผมมองอย่างนั้นนะอืม